เอาใหม่
อะตกลงรถไฟมายังคะ หรือเปล่า
มันมาทางนี้หรือเปล่าหรือว่ามันมาทางนี้
มามีว่าเห็นไฟสีเหลืองส้มอยู่ไกลๆ น่าจะใช่แล้วล่ะค่ะ ยืนรอรถไฟค่ะ ใกล้จะมาถึงแล้ว
มาแล้ว
ไหนชี้มาที่มายังมายัง
มาแล้วค่ะ
ไปไหน
ไม่อยากไป
ค่ะรอหายโควิดก่อนแล้วเดี๋ยวพาขึ้น เป็นไง เป็นไง ได้เห็นของจริงใกล้ๆ ดีใจไหมคะ เราหายโควิดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมามีพาขึ้น